สวัสดียามเย็นนะครับทุกคนพบกับดำและก็พ่อนะครับ ช่วงเย็นๆกับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้เรามาลอง ท่อพญานาคนะครับ ท่อ6 เมตรนะครับ6 คูณ 20นะครับ
นิ้ว
6 นิ้วเหรอ ความยาวดิสะ
6 เมตร6 เมตร
ความยาว6 เมตร
หนัก กว้าง
ท่อพญานาค
ก็กว้าง6 นิ้วยาว6 เมตร
กว้าง6 นิ้วยาว6 เมตร
ราคา3,500
จะบาทก็พอ
3,500
ราคานะครับ 3,500 บาทนะครับ ตัวนี้ ท่อสูบน้ำพลังเทอร์โบ นี่ครับ
กำลังเปลี่ยนโมเล
พ่อว่ากำลังเปลี่ยนโมเล่นะครับ
เครื่อง
โมเล่เครื่อง
ให้มันใหญ่ขึ้น
ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับจะได้แรงๆนะครับ
มันไม่เคยได้ มันไกลกว่า
ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะลอง ติดเครื่องยนต์อยู่นะครับผม กับ น้ำใหม่นะครับสูบใส่ นาข้าวนะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ เดี๋ยวจะมีเสียงเครื่องยนต์นะครับ น้ำก็ ไหลแรงนะครับตามกำลังเร่งของเครื่องนะครับ เอาน้ำใส่ ข้าวนะครับ เพราะว่า ฝนมาช้ามากเลยนะครับปีนี้ ฝนมาแล้วนะครับแต่ไม่พอนะครับ ก็เลยต้อง สูบน้ำใส่ ข้าวนะครับ ข้าวกำลังเขียวเลยเป็นข้าวนาหวานนะครับเขาทำนาหวานปีนี้ ปกติก็จะปลูกดอกดาวเรืองนะครับ แต่ปีนี้ ก็เลยลองลงข้าวดูนะครับ ครับผมสระอ่างเก็บน้ำนะครับสระเก็บน้ำนะครับลึกประมาณ เกือบ 10 เมตรนะครับทุกคนถ้าหมายถึงว่าถ้า น้ำขึ้นมาถึงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณ 5-6 เมตรแล้วครับ10 เมตรนี่น่าจะถึงนะครับ เพราะว่าลึกมาก ใช้แบ็คโฮนะครับลงไป ขุดด้านล่างเลยนะครับสระนะครับ ฝั่งนี้จะลึกนะครับฝั่งนั้นจะตื้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ตื้นแล้วนะครับ ตรงนั้นเป็น หัวดูดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ข้าวเหลืองนะครับทุกคนเป็นแสงอาทิตย์นะครับส่องมา มันจะเป็นสีเหลืองๆนิดนึง เพราะว่าข้าวเราเขียวอยู่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าแรงมากอยู่นะครับ อันนี้ยังไม่เร่งแบบ เร่งเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เครื่องยนต์จะทำงานหนักเกินนะครับ ขนาดนี้ก็ถือว่าแรงแล้วนะครับ น้ำก็ถือว่าออกมาเยอะพอสมควร ดูดได้เยอะนะครับ ครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิป ไปก่อนนะครับ อันนี้ก็มาให้ดู การติดตั้ง แบบ พญานาคครับซื้อมา ใหม่นะครับมาลองดูนะครับ ว่าจะใช้ได้ไหมครับ ก็ถือว่า โอเคนะครับ ซื้อมา ใช้กับเครื่องรถไถนาเดินตามนะครับ ก็ถือว่าได้ แรงก็ พอใช้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้ก็พามาดู การสูบน้ำนะครับ ด้วย ท่อพญานาคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปใหม่นะครับคลิปหน้าสวัสดีครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไง พ่อเร่งเครื่องดูนะครับ ว่าจะจบคลิปแล้ว นี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวก่อนจะจบคลิป จะเต็มนะครับทุกคน จะเต็มแล้วแป๊บเดียวนะครับ10 ไร่นี่ไม่กี่วันก็คง แบบได้น้ำทั่วถึงนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ